ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อ่ายังอยู่กับผมนะครับเฮียโชคและเว็บหวยออนไลน์ Jetsadabet ดอท คอม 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 นะครับ อ่าเรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับของการซื้อหวยออนไลน์ผ่านเว็บ Jetsadabet นั่นก็คือขั้นตอนการถอนเงินรางวัลออกนั่นเองนะครับ อ่าผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยคงจะชอบนะคงจะต้องการวิธีนี้ขั้นตอนทำขั้นตอนนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมฮะคงจะอยากถอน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 กันมากกว่าฝากฝากฝากเนาะ เอาละแล้วเงื่อนไขนะครับของการถอนจากเว็บ Jetsadabet เนี่ยก็คือเราก็ต้องถอนขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะครับขั้นต่ำห้าร้อยบาทถึงจะกดถอนได้นะครับผม แล้วก็เราจะต้องมียอดซื้อนะครับยอดซื้อหวยจากเว็บเนี่ย อของยอดฝากล่าสุดนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนที่ผมเคยอธิบายไปในเว็บต่างๆนะครับก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดท่านฝากเข้ามาครั้งล่าสุดนะครับหนึ่งร้อยบาทท่านก็จะต้องซื้อหวยให้มากกว่า เจ็ดสิบ บาทก่อนนะครับถึงจะสามารถแจ้งถอนได้นะครับผมอ่ายกเว้นยกเว้นระบบแนะนำเพื่อนนะครับถ้าเป็นระบบแนะนำเพื่อนท่านก็สามารถ อถอนมาจากระบบแนะนำแล้วก็แจ้งถอนได้เลยไม่ต้องเล่นหวยขั้นต่ำอะไรก่อนทั้งสิ้นนะครับ โอเคเมื่อเข้าใจกันแล้วสำหรับใครที่มีเครดิตเหลือเกินห้าร้อยบาทและต้องการจะถอนนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาทำการถอนเงินออกมาพร้อมกันเลยดีกว่า อ่าสำหรับใครนะครับที่ อยากจะสมัครนะครับเล่นหวยผ่านเว็บ Jetsadabet นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการแนบลิงก์สมัครแล้วก็วิธีการต่างๆไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็ ไปกดสมัครกันได้เลยโอเคครับสำหรับทุกท่านที่รอการถอนเงินอยู่นะครับเราไปถอนเงินพร้อมกันเลยครับผม อ่าขั้นแรกก็ให้กดเข้ามานะครับ อ่าที่หน้าเว็บ Jetsadabet ล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับผมเราจะเข้าสู่หน้าแรกนะครับเป็นหน้าข่าวประชาสัมพันธ์สปึ๊บเข้ามาแล้วให้เรากดที่อ่าปุ่มเมนูนะครับด้านบนซ้ายนะครับผมอ่าปุ่มเหลืองๆตรงนี้กดเข้าไป แล้วก็ให้เรามาเลือกแจ้งฝากถอนนะครับผมเลือกตรงแจ้งฝากถอนกดไปเลยครับ อ่าพอมาหน้านี้ปุ๊บก็ให้เรากดแจ้งถอนเครดิตที่เป็นปุ่มสีแดงๆนะฮะ กดไป อ่า ขั้นตอนสุดท้ายครับ โอ้โห เว็บอื่นนะฮะ เขาให้ถอนได้ เก้าสิบเก้า นะฮะ มากสุด เก้าสิบเก้า ครั้งต่อวัน พี่เจตเกทับครับผม ร้อยครั้งต่อวันไปเลยครับ โอ้โห ถอนเงินถล่มทลายกระจดกระจายต่อวันไปเลยคุณผู้ชม เอาล่ะ ก็ พอมาหน้านี้นะครับผม เป็นหน้า เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เงินรางวัลที่จะถอน อ่า เขาจะโอนมาให้นะครับ ในธนาคาร ธนาคารนี้นะครับผม บัญชีนี้นะครับ เป็นบัญชีที่เราทำการลงทะเบียนไปเมื่อตอนที่สมัครนะครับผม ก็เราทำการกรอกจำนวนเงินได้เลยครับ ที่ต้องการจะถอนขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทนะครับ อ่า ผมต้องการจะถอน ถอนหมดแล้วกัน ห้าร้อยสี่สิบสอง บาท อ่ะ เดี๋ยวไปฝากใหม่ พอใส่ตัวเลขเสร็จเรียบร้อย ใส่จำนวนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดแจ้งถอนได้เลยครับผม อ่า เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ รอดำเนินการ ก็โดยปกติแล้ว เว็บ Jetsadabet เนี่ย อ่า การฝากถอนเนี่ยจะค่อนข้างเร็วนะครับ ค่อนข้างเร็ว ไม่เกิน สาม นาที ในวันปกตินะครับ ยกเว้นวันหวยรัฐบาลออกนะครับผม ไม่เกิน สามถึงห้า นาทีเนี่ย ก็จะทำรายการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละ แล้วเราจะมาดู อ่า การ รายการสถานะฝากถอนได้ยังไง อ่า ก็ให้มาดูที่แจ้งฝากถอนนี่แหละครับผม กดแจ้งฝากถอนมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ ถ้าเกิดมีสถานะที่คงค้างอยู่นะครับผม ก็ จะขึ้นมาขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับผม แจ้งธนาคารอะไร สถานะ ดำเนินการแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม อ่ะ เครดิตตัดไปแล้ว เงินเข้าบัญชีเรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จสิ้น การ เล่นหวยกับเว็บ Jetsadabet นะครับ เอาละ ต่อไปเว็บหน้าผม จะพาไปรีวิว พาไปรู้จักกับเว็บหวยเว็บไหนนะครับผม ก็ อย่าลืมนะครับ อยากจะรู้ว่าอยากจะรู้จักเว็บอะไร ทุกท่านก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ว่าอยากให้ผมแนะนำเว็บหวยเว็บไหนนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเฮียโชคและเว็บ Jetsadabet ดอท คอม ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ